สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนมาฝากกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าแนวทางของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นมากๆสำหรับใครที่ตามอยู่แล้วนะคะ ก็จะทราบดีว่าเราได้ให้เข้าเป้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ถึงแม้ว่างวดที่แล้วจะพลาดไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังเข้าในส่วนของเลขรูดนั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลกับแนวทางของเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีแนวทางเด็ดๆ แม่นๆ มาฝากคุณผู้ชม ให้ได้รับชมกันแบบฟรีๆค่ะ มีทั้งเลขตารางเลขสองตัวตรงและเลขสามตัวตรงค่ะ จะมีเลขอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เลขตารางมีหมายเลข สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ เด่นหมายเลขสาม รองหมายเลขสอง จับคู่สองตัวเด่นมีหมายเลข สาม สอง สาม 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 เก้า สอง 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 เก้า เก้า สี่ ค่ะ จับคู่สามตัวเด่นมีหมายเลข สาม เก้า สอง สาม สอง สอง สาม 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 สอง เก้า สี่ ค่ะ ให้ผู้ชมกันหมายเลขเก้าไว้นะคะ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันได้เลยนะคะแนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่เพียงแนวทางที่เรานำมาให้คุณผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยลาว ยังไงขอให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อด้วยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดัง สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ